สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ได้ ไม้สะสม มาเพิ่มอีกนะคะเพื่อนๆค่ะ อโกลนีมาสายพันธุ์เกล็ดมรกต ดูความงามของเขานะคะ เป็นไม้มงคลที่ ปลูกในบ้านได้ วางประดับ เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ ในอาคารสำนักงาน ได้ เป็นไม้ร่มรำไรที่ให้ใบเขียวสวยมีเสน่ห์เกล็ดมรกต ใบดูลายใบเขานะคะ ช่วงร่องที่เป็น ที่เป็นลายด่างขาว ขาวเขียวเทา นวล คือคือมองดูแล้วมีเสน่ห์หลายๆสีเป็นลายนูนเด่นชัดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ใบหนา ดูลายใบข้างล่างเขา นูนเด่นชัด เลี้ยงง่ายเพื่อนๆคะ เป็นไม้มงคลที่ น่าสะสม ความลายเด่นชัดของใบเขา ปลูกในสวนก็สร้างสีสันโดดเด่น ดูแลง่ายด้วย ปลูกแล้วก็ วางในตัวอาคารก็เป็นไม้มงคลที่ช่วยฟอกอากาศได้ด้วย การดูแลก็เหมือนอโกลนีมาทั่วไปก็คือ ดินระบายน้ำได้ดีรุ่นนี้ก็จะใช้เวลาปลูกขยายพันธุ์พืชนะคะ ก็จะใช้กากมะพร้าวสับใบก้ามปูหรือใช้ดินที่เขามีขายตามร้านต้นไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ผสมปุ๋ยคอก ลงไป ก็จะ ต้นไม้เจริญงอกงามเลยทีเดียวนะคะ การให้น้ำ ให้ทุกวันก็ได้แต่ถ้าให้มากไป เขาก็จะเน่า มีโอกาสเน่า รุ่นนี้จะใช้วิธีให้สองวันครั้งหนึ่ง แต่ว่าเขาเป็นไม้ที่ทนมากนะคะ สามสี่วันอาทิตย์หนึ่งลืมรดน้ำก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาก็จะไม่สดชื่นเนาะ แล้วก็ดูแลเขาหน่อย มันไม่มีกฎตายตัวนะคะเพื่อนๆคะบางทีเราก็ต้องดูต้นไม้เราด้วยเนาะ โดย หลักปฏิบัติแล้วรุ่นนี้จะใช้ สองวันรดน้ำทีหนึ่ง ได้ค่ะเพื่อนๆคะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับโชว์ใบที่โชว์ใบโดดเด่น ตรง ลายใบของเขา และเป็นไม้โชว์ใบที่น่ารักมากนะคะเป็นไม้ที่ไม่ เรียกว่ากว่ากว่าใบข้างล่างเขาจะหมดอายุใช้เวลานานนะคะ เป็นไม้โชว์ใบที่ สวย ดูก้านใบของเขานะคะ สวยเด่นเลยค่ะ เป็นไม้ที่ชอบร่มรำไรอยู่ในตัวอาคารได้ ถ้าเจอแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แดดปะทะแรงๆก็จะใบไหม้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ใบไหม้นี่หมดสวยเลยนะคะ อยู่ในร่มรำไรอากาศถ่ายเท ก็จะ งาม แล้วก็การให้ปุ๋ย การให้ปุ๋ย ไม้ประดับโชว์ใบไม้ประเภทโชว์ใบส่วนมากรุ่นนี้จะใช้เป็นให้เป็นปุ๋ยคอก โรยบางๆที่ โคนต้นเขาที่ปากแจกันนะคะ โรยบางๆไม่ได้โรยเยอะ แล้วก็ ให้เดือนละครั้งเลยนะคะแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ได้ให้เยอะ ให้อย่างนั้นจริงๆค่ะ ถ้าให้เยอะเขาจะงามมากเกินไปแล้วก็จะส่งก้านใบชูใบ กระโดดออกมาแบบไม่สวย เขาต้องค่อยๆโตแบบนี้ค่ะทรงแบบนี้ ทรงพุ่มแบบเนี้ย ใบหนาๆแบบนี้ค่ะสวย ถ้าเร่งเขาเจริญเติบโตมากเกินไปก็ ไม่ค่อยสวยแล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆคะเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง เอาประสบการณ์มาเล่าให้กันฟัง มีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆทุกวันนะคะ แบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันสิ่งดีๆกันทุกวัน Lunee channel นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ